มันก็คือความโลภใช่ไหมความโลภมันก็คือความยึดติด
ค่ะ
นะครับนั้นอะไรก็ตามที่เรายึดติดนะนั่นนะคือลักษณะของโลภะเราไปติดอะไรนั่นนะคือลักษณะโลภะเช่นอะไรเราติดเกมนะโลภะชัดเจนติดซีรีส์ ลักษณะนั้นนะคือโลภะติดมาม่า <laughs> สมมตินะใช่ไหมติดอะไรอีกดีติดน้ำหอมติดฟังเพลงอะไรที่เราติดแล้วอยู่นิ่งกับมันเนี่ยท่านในคัมภีร์ท่านอุปมาเหมือนเนื้อที่ย่างอยู่บนกระทะร้อนๆเนี่ยเรานึกถึงเวลาเรากินเทปเป็นยากิเนาะแปะไปปุ๊บเป็นไงฮะเนื้อแปะติดกับกระทะเลยชั้นใดชั้นนั้นโลภะมีลักษณะอย่างนั้น แล้วเราติดอะไรแล้วบ้างเราก็ติดในทรัพย์สมบัติใช่ไหมติดในรูปติดในสามีภรรยาหรือบางคนติดแม้กระทั่งความรู้
ค่ะ
หรือละเอียดไปกว่านั้นติดกุศล ใช่ไหมฮะบางคนกิเลสพอละเอียดขึ้นโลภะนี่มันติดได้หมดนะมันติดได้แม้กระทั่งรูปภพอรูปภพรูปฌานอรูปฌานเนาะฉะนั้นลักษณะที่มีความยึดติดครับจับไม่ปล่อยน่ะคือโลภะ
อืม
ง่ายไหมง่ายขึ้นไหม
อืม ง่ายค่ะอาจารย์ค่ะ
นั้นอะไรที่จับแล้วไม่ปล่อยเหมือนเนื้อที่ไปแปะที่กระทะร้อนแล้วแปะแนบแน่นแล้วเราขูดไม่ออกนึกออกไหม เราย่างถ้าเป็นยากิบางๆแล้วแปะลงไปแล้วเนื้อมันขูดไม่ออกนั่นน่ะคือลักษณะโลภะ
ค่ะ
ส่วนโทสะก็ตรงข้ามกับโลภะเลยนะครับ ก็คือลักษณะผลักไสนะโทสะก็คือความโกรธใช่ไหมครับ
ค่ะ
เวลาโทสะมันเกิดขึ้นน่ะมันก็จะมีลักษณะผลักไสอารมณ์ออกไป นะครับ ก็มักจะทำให้เกิดความร้อนนะความร้อนเวลาโกรธเนี่ยทุกอย่างมันก็จะร้อนขึ้นมาเลยใช่ไหมเพราะว่ามันผลักอะโทสะมันผลักออกทุกอย่างอะมันแผดเผาเนาะฉะนั้นเวลาโทสะเกิดขึ้นเนี่ยเราก็จะเป็นไงฮะหัวร้อนใช่ไหมศัพท์สมัยใหม่หัวร้อนเราก็จะกล่าววจีที่เผ็ดร้อนออกมาแซบวาจาแซบๆเนี่ยเกรียนคีย์บอร์ดทั้งหลายอย่างนี้เป็นต้นส่วนใหญ่ก็เกิดจากโทสะ นะครับปาดหน้ากัน คอมเมนต์กันใช่ไหมด่า เวลาอยู่หลังพวงมาลัยเนี่ยโทสะเกิดง่ายเลยใช่ไหม คนหน้าขับช้าก็ด่าไปละด่าถึงโคตรบรรพบุรุษก็มีด่าเอาสวนสัตว์มาก็มีใช่ไหมอย่างเงี้ยคือลักษณะโทสะหรือลักษณะที่ไม่ได้ดังใจ นะครับพอไม่ได้ดังใจปุ๊บเนี่ยส่วนใหญ่โทสะมันเกิด นะครับเวลาเราคาดหวังอะไรแล้วมันไม่เป็นไปดังที่คาดหวังเนี่ยโทสะมักจะทำงาน นะมีลักษณะร้อนลักษณะเผา ส่วนโมหะเนี่ยน่ากลัวเพราะว่าไม่ค่อยแสดงอาการ มันจะเฉยๆนะฮะแล้วก็ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ นะครับอวิชชาความโง่เนี่ยมันไม่ค่อยบอกว่าเราโง่อะอุปมาเหมือนเวลา เราไปกินเหล้ากันเนาะในเพื่อนวงเหล้าเนี่ยแล้วเวลาเราเห็นเพื่อนเมาแล้วเราบอกเฮ้ยเมาแล้วเลิกเถอะเพื่อนมักจะพูดว่าไงฮะคุณกิ๊กในวงเหล้า
ไม่เมา
กูไม่เมากูยังไม่เมานั่นแหละฮะโมหะเป็นอย่างนั้นแหละคือโง่แต่จะไม่รู้ว่าตัวเองโง่ นั้นเวลาเราดื้ออะไรก็ตามเนาะมีความเห็นอะไรก็ตามหรือมีความดื้อดึงอะไรบางอย่าง นะฮะหรือเอาง่ายๆเอาผู้หญิงบางคนไปเจอผู้ชายไม่ดีสมมุตินะ ไปเป็นข้ารองบาทเขาพูดจาก็ไม่ดีใส่แต่ทนทุกอย่างเป็นโอชินสมัยโบราณอย่างเงี้ย ไอ้บางทีก็เป็นโมหะนะเพราะว่าเขาหลงไงฮะ
ค่ะ
มันเกินรักอ่ะคุณกิ๊กมันกลายเป็นหลงแทนละนึกออกไหม
ค่ะ
อย่างนั้นนะฮะเราคงจะนึกออกแล้วน่าจะมีเพื่อนอย่างนั้นในชีวิตที่ผ่านมาหรือแม้กระทั่งตัวเราในบางโมเมนต์ก็อาจจะเคยเป็นอย่างนั้นบางทีเราก็จะเกิดความหลงเกิดโมหะนะครับ
ค่ะ อาจารย์ขาหนูขออนุญาตบอกเพื่อนๆนิดนึงนะคะเพื่อนๆขาวันนี้ต้องบอกว่าถ้าเพื่อนๆมีคำถามธรรมะอะไรนะคะอยากเรียนถามอาจารย์รบกวนเม้นต์มาเลยนะคะช่วงนี้คือขออนุญาตเรียนถามอาจารย์ก่อนนะคะอ๋ออาจารย์ขามีคำถามแล้วค่ะ
ครับครับ ทีนี้ผมก่อนนิดนึงได้ไหมคุณกิ๊กเมื่อกี้อาจจะยังตอบไม่เคลียร์ดีพอเมื่อกี้คุณกิ๊กบอกว่าแล้วเมื่อกี้กิเลสอย่างเงี้ยแล้วเราจะจัดการมันอย่างไรถูกไหม
จากคุณ ได้ค่ะอาจารย์ ได้ค่ะอาจารย์ ค่ะ
ถ้าก็อย่างที่กลับไปอย่างที่บอกนะฮะก็จัดการด้วยศีลสมาธิปัญญา ว่าเราจะใช้อุปกรณ์ไหนหรือเอาธรรมะระดับไหนจัดการมันใช่ไหมฮะแต่ว่าถ้าเจาะจงเฉพาะโลภะโทสะโมหะที่เมื่อกี้คุณกิ๊กถามเพิ่มเนี่ย โลภะวิธีฆ่าโลภะง่ายที่สุดเลยก็คือทาน
ทาน
ทานถูกไหม
ค่ะ
เพราะว่าเนี่ยสมมติผมยึดติดอะไรดี อันนี้หนังสือสวดมนต์ขออนุญาตโฆษณานะครับเห็นคุณกิ๊กชอบสวดมนต์อันนี้ทำกับพี่หนุ่มคงกระพัน
ค่ะ
สมมติเนี่ยเป็นหนังสือเล่มเนี้ยครับ ผมชอบมากเลยแล้วผมยึดติดใช่ไหม แต่คุณกิ๊กบอกอาจารย์อยากได้จังเลยกิ๊กสวดมนต์ทุกวันสมมตินะ
ค่ะ
ผมให้คุณกิ๊กไปได้เนี่ยผมสละโลภะที่ยึดติดหนังสือนี้ละ
อ่า
ฉะนั้นทานเนี่ยที่เป็นบุญเพราะอะไรเพราะมันสละโลภะออก เก็ตไหมนั้นจริงๆเราไปทำบุญเนี่ยเราใส่บาตรหรือเราถวายสังฆทานเราสั่งห้องน้ำทำกฐินอะไรก็แล้วแต่ จริงๆเป้าหมายของการให้ทานคือเพื่อละโลภะออกไป ไม่ใช่ไปทำทานเพื่อให้ได้กลับมา การได้ผลของทานนี่เป็นอานิสงส์เป็นผลไม่ต้องคิด แต่การให้เนี่ยตอนตัวเหตุเนี่ยคือการละโลภะเนี่ยเราต้องสำเนียกให้ดี นะครับเพราะว่าถ้าไม่ให้แล้วเราบางทีเราเป็นเนาะสมมติเราถวายภัตตาหารให้พระไปถวาย กุนเชียงอย่างเงี้ยแล้วพระท่านไม่ฉันจิตตกแล้วทำไมไม่ฉันของของเราทั้งที่เจตนาให้เนี่ยให้ไปแล้วแปลว่าอะไรเขาเรียกมุตตะจาคะเจตนาไม่เกิดคือเจตนามันไม่ขาด ยังยึดว่าเป็นของเราอยู่เลยทานอย่างนั้นมีผลน้อยมีอานิสงส์น้อย เพราะอะไรเพราะมันละโลภะไม่ได้ไงคุณกิ๊กมันยังยึดอยู่เลยว่าเป็นของเรา
ค่ะ
แต่จริงๆการให้คือให้แล้วให้แล้วจบนะไม่ยึดติดนั้นโลภะมันถูกทำลายได้ด้วยทาน
ค่ะ
ส่วนโทสะเนี่ยมันถูกทำลายด้วยอะไรเพิ่มมันถูกทำลายได้ด้วยศีล
ค่ะ
อย่างศีลข้อหนึ่งปาณาติบาตใช่ไหมครับ คืออะไรห้ามฆ่าสัตว์ เราฆ่ากันเพราะเราโกรธจริงไหมคุณกิ๊กสมมติยุงมากัดเราเนี่ยโอ๊ยมันเจ็บมันเกิดทุกขเวทนามันโกรธมันคว้าจะตบเลยใช่ไหมแต่พอเราจะตบเรานึกถึงศีลปุ๊บมันหยุดกึก เนี่ยโทสะมันถูกละ
ค่ะ
ฉะนั้นศีลเนี่ยมันจึงเกิดอานิสงส์มากกว่าทานเพราะอะไรเพราะมันละทั้งโลภะและโทสะ
อื
อทินนาทานเนี่ยเราขโมยเนี่ยเพราะเราโลภถูกไหม
ม
เราอยากได้ของคนอื่นเราเลยขโมยพอเราคิดถึงศีลปุ๊บหยุดไม่ได้นะเดี๋ยวผิดข้ออทินนาทานโลภะถูกทำลายบุญเกิดตรงนั้นเนี่ยจึงเป็นวิรตีนะคุณกิ๊กเรียนอภิธรรมถึงอธิบาย
ค่ะ อืม
มันเป็นวิรตีก็เกิดการวิรัตตรงนั้นศีลเกิดตรงนั้นนะ ไม่ใช่สมาทานเสร็จเข้ามุ้งนอนศีลไม่เกิดนะมันเกิดแค่สมาทานวิรัตคือตั้งใจแต่สัมปัตติวิรัตมันยังไม่เกิดตัวศีลจริงๆยังไม่เกิดเนาะ
ค่ะ
ทีนี้ภาวนาเนี่ย มันฆ่ากิเลสเพิ่มได้อีกมันฆ่าทั้งโลภะ ฆ่าทั้งโทสะแล้วก็ฆ่าทั้งโมหะ เพราะกิเลสที่รุนแรงที่สุดก็คือความโง่ใช่ไหมที่เราคุยกันไปแล้ว
ค่ะ
ก็มีแต่วิปัสสนาสมถะกับวิปัสสนานี่แหละที่จะทำลายความโง่ได้ ฉะนั้นหนทางในการต่อสู้ก็ทานศีลภาวนาหรือศีลสมาธิปัญญา
ค่ะ ได้เลยค่ะอาจารย์ค่ะ
ทีนี้กลับมาที่คำถามครับขออภัยที่แทรกเพิ่ม
คำถามค่ะ มีคนบอกว่ามโนกรรมแรงที่สุดเหรอครับเพราะอะไรเหรอครับ ค่ะ
คืออย่างนี้ฮะ เรื่องนี้ผมก็เคยไปพูดในหลายช่องนะแล้วบางทีเรายกตัวอย่างกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมแล้วบางคนก็บอก มโนกรรมแรงที่สุดอันนี้ไม่ผิดนะที่ท่านผู้ฟังถามมาพุทธเจ้าเองก็ตรัสว่ามโนกรรมแรงที่สุดนะแต่ต้องเข้าใจก่อนว่ามโนกรรมแบบไหน ใช่ไหมมันไม่ใช่มโนกรรมทุกอย่างแรงสุดถูกไหม
ค่ะ
เพราะว่าอะไรเพราะว่ากายกรรมบางอย่างก็รุนแรงเช่นอะไรครับคุณกิ๊กอนันตริยกรรมไง ถูกไหมเราฆ่าพ่อฆ่าแม่ฆ่าพระอรหันต์ทำลายพุทธเจ้าห่อพระโลหิตเนี่ยเป็นกายกรรมหมดเลยนะ แต่ตกนรกอเวจีเลยถูกไหม
ค่ะ
เพราะกายกรรมเนี่ยมันแรงเพราะอะไรเพราะว่า จริงอยู่ทุกอย่างเกิดที่มโนกรรมมันเกิดที่จิตก่อนเราอยากจะฆ่าใครสักคนเนี่ยมันต้องมีจิตคิดจะฆ่าถูกไหม
ค่ะ
แล้วถ้าเราจะไปฆ่าใครที่เราต้องใช้ ทีมงานช่วยเราก็ต้องเอ่ยวจีเฮ้ยเดี๋ยวฉันจะไปฆ่าคนคนนี้นะเองไปดูต้นทางให้หน่อย กรรมมันก็แรงขึ้นแล้วเพราะมันออกทางวจีถูกไหม แล้วพอทำการฆ่าจริงเนี่ยมันต้องลงมือลงแรงกายกรรมก็สมบูรณ์มันครบสามทวารบาปเนี่ยมันหนักแน่นอน
ค่ะ
แต่มโนกรรมที่บอกว่าแรงสุดเนี่ยท่านหมายถึงมิจฉาทิฏฐิ
อืม
อันเนี้ยไม่ต้องไปฆ่าใครเลยถูกไหมแต่พอเป็นมีความเห็นผิดเนี่ยลงนรกลึกกว่าอเวจีนั้นคนที่ฟังมาว่ามโนกรรมแรงสุดอะถูกแล้วแต่ต้องฟังเพิ่มด้วยว่ามโนกรรมในที่เนี้ยหมายถึงอะไร
ค่ะ
ถูกไหม นะครับ
ค่ะ
ทีนี้ถ้าดูมโนกรรมขออภัยทีนี้ถ้าดูอนันตริยกรรมอีกข้อหนึ่งฮะคุณกิ๊ก
ค่ะ
ข้อที่แรงที่สุดในอนันตริยกรรมคืออะไรคุณกิ๊กจำได้ไหมขอทบทวนความรู้
มีห้าข้อ
ใช่ใช่ฆ่าพ่อใช่ไหมฆ่าแม่ฆ่าพระหลานทำลายผู้เจ้าให้ลงห่อพระโลหิตและอีกข้อหนึ่งคือ
ค่ะ ยุ ยุยงส่งให้แตกแยก
ใช่แล้วในบรรดาอนันตริยกรรมห้าพุทธเจ้าตรัสว่าอันไหนบาปสุด
ขออาจารย์ได้เมตตาตอบนะคะ
<laughs> สังฆเภทครับ
สังฆเภทข้อห้า
แต่สังฆเภทเนี่ยเกิดด้วยอะไรคุณกิ๊กการทำให้สงฆ์แตกกันเนี่ยใช้ทวารไหนกายวาจาหรือใจ
ใช้สามอย่างเลย
จริงๆใช้วาจาครับ
วาจาเหรอคะ
ใช่เมื่อทำสงฆ์เนี่ยยุยงสงฆ์ให้แตกกันแล้วเป็นไงฮะลงสังฆกรรมลงปาติโมกข์เนี่ย ในสีมาเดียวกันแต่แยกกันทำเนี่ยแยกกันทำอุโบสถเป็นต้นเนี่ย วจีกรรมสำเร็จเมื่อไหร่เนี่ย สังฆเภทแรงสุดเลย
อาจารย์คะ
นั่นจะเห็นนั่นจะนี่ผมกำลังจะยกตัวอย่างว่าอะไรกำลังยกตัวอย่างว่าวจีกรรมอะแรงกว่ากายกรรมนะ เห็นไหม
อืม จริง
เนี่ยไม่ต้องทำอะไรเลย just แค่พูดให้สงฆ์แตกกันเนี่ย ลงนรกหนักสุดแรงสุดเลยสังฆเภทก็กลับไปที่คำถามที่เมื่อกี้ FC ถามมาว่ามโนกรรมแรงสุดไหมใช่มโนกรรมเนี่ยเพียงแค่เราเป็นมีความเห็นผิดเนี่ยยังไม่ต้องฆ่าพ่อไม่ต้องฆ่าแม่ไม่ต้องทำสงฆ์ให้แตกกันด้วยตกนรกลึกกว่าอเวจีก็คือโลกันตริกะนรกถ้าเป็นนิยตมิจฉาทิฏฐิสาม เห็นไหม
ค่ะ
แต่ในทางตรงข้ามสมมติเราอยากทำบุญนะ แล้วเรานึกแต่ในใจว่าโอ้ฉันอยากทำทานแต่อยู่นิ่งๆเลยมโนกรรมแรงสุดไหมไม่ถูกไหม
อืม
มันต้องออกเป็นวจีกรรมออกไปซื้อของออกไปยกถาดยกอะไรไปถวายงั้นในแง่อีกแง่หนึ่งอ่ะมุดบุญหรือบาปเองมันต้องครบไตรทวาร
ค่ะ
ฉะนั้นพระธรรมของพระเจ้าเนี่ยเราต้องแยกเรื่องให้ดีไม่งั้นเดี๋ยวสับสน
ค่ะอาจารย์ค่ะหนูเรียนถามนิดนึงค่ะจริงๆแล้วเนี่ยอนันตริยกรรมข้อสังฆเภทนะคะยุยงสงฆ์ให้แตกแยกเนี่ยอันเนี้ยไม่เกี่ยวกับฆราวาสอย่างเราใช่ไหมคะเฉพาะสงฆ์ไหมคะ
ครับ ครับ ใช่เฉพาะสงฆ์เท่านั้นที่จะทำได้
ค่ะแล้วอย่างสมมติเราเป็นฆราวาสแล้วเราก็ยุยงให้คนในสังคมแตกกันอย่างเงี้ยมันเป็นกรรมหนักไหมคะอาจารย์
ก็หนักอยู่ฮะแต่ก็จะอาจจะเป็นฝ่ายพวกปิสุนาวาจาแทนก็คือยุยงให้แตกแยกกัน
อ่า เพราะฉะนั้นในปัจจุบันนี้ค่ะอาจารย์เท่ากับว่าอนันตริยกรรมห้าเนี่ย เรามีสองข้อไหมคะที่เรา หมายถึงว่าเราไม่ถ้าเราเป็นฆราวาสเราไม่ได้มีโอกาสทำสิ่งเหล่านั้นแหละสองข้อที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องของการประทุษร้ายพระอรหันต์กับสังฆเภท เอ้ยไม่ใช่พระอรหันต์ค่ะการขอ
ก็ถ้า
พูดผิดค่ะอาจารย์
ครับทำร้ายพุทธเจ้า
ทำลายพระพุทธเจ้ากับ
ใช่เพราะพุทธเจ้าไม่อยู่แล้วเราก็ทำไม่ได้แล้วใช่ไหมส่วนสงฆ์ก็เฉพาะสงฆ์เท่านั้นที่จะทำ
ค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าเราถือว่าพระพุทธเจ้าจริงๆเนี่ยอย่างเรื่องเจดีย์ต่างๆค่ะอาจารย์
ครับ
ที่มีอุเทสิกะเจดีย์บริโภคเจดีย์อะไรอย่างเงี้ยนะคะทีนี้การอย่างบางคนที่เขาไปทำตัดศีรษะพระพุทธรูปหรืออะไรอย่างเงี้ยที่ไป
ครับ ครับ ครับ
เป็นตัวแทนของพุทธองค์เนี่ยไปทำร้ายแบบนั้นเนี่ยเราจะบอกว่ามันเป็นกรรมแบบไหนอะคะอาจารย์คะ
ก็ไม่ถึงอนันตริยกรรมเนาะเพราะไม่ได้ทำลายพุทธเจ้าโดยตรงใช่ไหมฮะแต่ว่าก็ถือว่าประทุษร้ายต่อสิ่งที่เนื่องด้วยพุทธเจ้านะครับก็ถือว่าเป็นกรรมหนักครับแต่ว่าก็คงไม่เทียบเท่าอนันตริยกรรม
อืมค่ะ
ครับ
ค่ะ โอ้ดีจังเลยค่ะอาจารย์ได้ความรู้เยอะเลยค่ะอาจารย์ค่ะมีคำถามมารัวๆเลยค่ะอาจารย์ขออนุญาต
ครับผม
ค่ะ คุณสมสวยถามว่าเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณมาจากไหนถึงมาอยู่กับรูปคะอาจารย์
โอ้ มาจากไหนถามยากจังเลยอันนี้ก็คงต้องบอกว่ามาจาก ต้องพูดเรื่องปฏิจจสมุปบาทเลยนะถ้าจะเอาละเอียดนะครับแต่ว่าถ้าจะเอาย่อเนี่ยก็คือเกิดจากกรรม
ค่ะ
นะครับกรรมเนี่ยมันทำให้เกิดวิบาก นะเราทำกรรมมาไม่ว่าจะเป็นกรรมดีกรรมชั่วเนี่ยมันก็ส่งผลเป็นวิบากก็คือได้ขันธ์ห้ามานะพอมีวิบากปุ๊บเราก็ทำเกิดกิเลสใช่ไหม
ค่ะ
พอเกิดกิเลสเราก็ทำกรรมอีกแล้วกรรมก็ส่งเป็นวิบากอันนี้เขาเรียกว่าวัฏฏะสามกรรมวัฏวิปากวัฏกิเลสวัฏก็จะวนอย่างนี้ครับ
ค่ะ
ฉะนั้นถ้าถามว่าขันธ์ห้ามาจากไหนมันก็มาจากกรรม
ค่ะ
ครับ กรรมกิเลส
คุณ กรรมกิเลส กรรมกิเลสวิบาก
ใช่มันก็วนอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ คุณปิยะถามมาว่าอยากทราบว่าถ้าจะฝึกสติปัฏฐานเบื้องต้นต้องทำอย่างไรครับ
โอ้จริงๆผมมีบรรยายไว้ในยุวพุทธิกสมาคมเนาะเรื่องสติปัฏฐานมีอยู่13ตอนก็รบกวนให้ไปฟังตรงนั้น
ค่ะ
ก็น่าจะพอเข้าใจภาพแต่ว่าถ้าจะให้ดีก็ควรอ่านพระไตรปิฎกก่อน <laughs> ว่าพระพุทธเจ้าสอนเรื่องนี้อย่างไร นะครับแล้วจริงๆพออ่านพระไตรปิฎกแล้วถ้าต้องการรายละเอียดเพิ่มขึ้นก็อ่านคัมภีร์อรรถกถาที่อธิบาย
ค่ะ
พระ มหาสติปัฏฐานสูตรแล้วพออ่านอรรถกถาครบนะฮะอ่านวิสุทธิมรรคเสริมแล้วก็ลงมือปฏิบัติก็ไปหาสำนักที่สอนถูกต้องตามหลักการฮะก็แนะนำอย่างนั้น
ค่ะ คุณแมทถามมาว่ารู้กับการกำหนดรู้ต่างกันอย่างไรคะ
อันนี้ต้องถามกลับไปที่คุณแม็กว่าคุณแม็กนิยามคำว่ารู้เรากำหนดรู้อย่างไรเนาะ ครับแต่ว่าถ้าฟังผิวเผินแบบนี้รู้ก็คือตัวรู้เนาะ ส่วนการกำหนดรู้คงจะหมายถึงการเอาสติไปกำหนดรู้เข้าใจว่าอย่างนั้นนะแต่อาจจะผิดก็ได้นะครับอันนี้ไม่แน่ใจต้องถามกลับไปก่อนว่าที่คุณแม็กนิยามว่า รู้นี่หมายถึงอะไรหรือรู้หมายถึงจินตามยปัญญาหรือสุตตะอันนี้คงอธิบายลำบากนิดนึงครับ
ค่ะฝากคุณแมทเม้นมันนิดนึงนะคะอาจารย์จะได้อธิบายเพิ่มเติมให้คุณแมทได้นะคะ คุณเนยถามว่าการบริจาคโลหิตเป็นทานแบบไหนคะ
อ๋อโอเค จริงๆทานก็มี3ระดับเนาะถ้าเทียบกับบารมีนะครับถ้าเราบริจาคเฉพาะสิ่งของเนี่ยเราเรียกว่าทานบารมี นะฮะแต่ถ้าบริจาคสิ่งของที่เนื่องด้วยตัวเช่นอะไรบริจาคดวงตาบริจาคเลือดบริจาคสเต็มเซลล์บริจาค พลาสมาอะไรก็แล้วแต่ที่เนื่องด้วยร่างกายเราเนี่ยถือเป็นอุปบารมีเป็นบารมีที่แก่กล้าขึ้น
ค่ะ
ส่วนบารมีที่สูงสุดก็คือปรมัตถบารมีก็คือการสละชีวิตเลย แต่อันเนี้ยเป็นของพระโพธิสัตว์เนาะไม่ใช่ของเรานะเราไม่ต้องไปทำแบบนั้นก็ได้นะครับแต่ว่าการบริจาคเลือดเราทำได้เป็นอุปบารมีและควรทำด้วยนะครับ
อาจารย์ค่ะแล้วอย่างเวลาที่เราบริจาคเลือดเนี่ยจริงๆในฐานะที่เราไม่ได้เป็นเราเป็นสาวกภูมิอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์ถ้าเราอยากจะสั่งสมบารมีเพื่อการบรรลุธรรมหรือมรรคผลนิพพานเนี่ยเวลาที่เราทำการบริจาคต่างๆเนี่ยเราจำเป็นต้องหมุนให้มันเป็นอุปปารมีหรือปรมัตถปารมีไหมคะ
ครับ เราไม่ต้องทำอะไรฮะเพราะสิ่งที่เราทำมันเป็นอยู่แล้วไงฮะมันเป็นด้วยตัวมันเองอยู่แล้วแต่ว่าไม่ใช่ว่าเราจะเป็นสาวกแล้วบารมีขั้นสูงไม่ต้องทำนะจริงๆก็ต้องทำแต่ว่าไม่ต้องทำหนักเท่าพระพุทธเจ้า
ค่ะ
นะครับก็คือทำตามเลเวลเราเพราะจริงๆพระสาวกเองเนี่ยถ้าจะปรารถนาตำแหน่งเอตทัคคะเป็นต้นนะครับ ก็ต้องสละชีวิตเป็นทานได้เหมือนกันนะในคัมภีร์บอกใช่ครับ
อืม
เพราะว่าสิ่งที่เรารักที่สุดก็คือตัวตนเราใช่ไหมถ้าเราละตัวตนไม่ได้เราก็บรรลุธรรมไม่ได้นะครับแต่ว่าอย่างอุปบารมีเนี่ยทำมันก็เป็นธรรมที่ประณีตกว่าทานอยู่แล้วก็ควรทำอยู่แล้วครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นระดับอะไรนะฮะ
อืม ค่ะก็เหมือนถึงว่าสมมติเราไปบริจาคโลหิตเนี่ยเราก็บอกว่าเหมือนเราได้สละอวัยวะของเราให้กับบุคคลอื่นอย่างเงี้ยได้ใช่ไหมคะอาจารย์
ครับ ใช่ครับใช่ครับก็คิดว่าเราได้สละตัวตนออกไปนี่แหละสิ่งที่เนื่องด้วยตัวตนก็เป็นทานที่ใหญ่ครับ แต่ไม่ต้องไปคิดว่าเราทำเพื่อจะเป็นพระสาวกหรืออะไรแต่แล้วแต่นะฮะถ้าจะอธิษฐานว่า
อืม
จะทำทานการบริจาคเลือดเนี่ยเพื่อจะเป็นพระโพธิสัตว์เพื่อจะเป็นมหาสาวกก็อธิษฐานกำกับได้ครับ
อืมค่ะอาจารย์ขาขอบพระคุณค่ะ มีคำถามนะคะจากคุณว่างจัดค่ะหากเราฝึกจิตตานุปัสสนากำหนดรู้แบบคร่าวๆได้ไหมคะเช่นกำหนดรู้ราคะแต่ไม่ได้กำหนดลงถึงชนิดของโลภะแปด
ถ้าพูดตามนัยยะอรรถกถาไม่ได้ครับในคัมภีร์อรรถกถาพูดชัดเจนเลยว่าถ้าจิตมีราคะเนี่ยต้องรู้ถึงโลภะแปด เพราะว่าถ้าไม่รู้เนี่ยตัวละครมันไม่ครบเนาะ บางตัวเราอาจจะไม่คิดว่าเป็นโลภะแต่จริงๆมันเป็นโลภะแล้วก็หมวดที่สองก็จะไม่ครบเพราะว่าอะไรเพราะว่าท่านบอกว่าเมื่อจิตมีราคะให้รู้ชัดว่าจิตมีราคะถูกไหมครับหรือจิตปราศจากราคะก็รู้ว่าจิตปราศจากราคะอันนั้นก็ต้องรู้อภิธรรมเพราะว่าจิตที่เว้นจากโลภะ8ก็ต้องเอา81เป็นลบ8อีก ใช่ไหมเพราะเอาเฉพาะโลกียจิตไม่นับโลกุตตรจิตนั้นจิตที่ไม่ใช่โลภะก็คือจิต81ดวงลบ8กี่ดวงคุณกิ๊กเรานับเลขกันก่อน <laughs> ก็คือจิตที่เหลือนั่นแหละเว้นโลภะ8นั่นคือจิตที่ไม่มีราคะ
ค่ะ
นั่นเยอะมากเห็นไหม เยอะเลยมหากุศลก็เป็นจิตที่ไม่มีราคะโทสะเองก็เป็นจิตที่ไม่มีราคะ
ค่ะ
โมหะก็เป็นจิตที่ไม่มีราคะมหาวิบากก็เป็นจิตที่ไม่มีราคะมหาเกยากำหนดไม่ได้เพราะเป็นจิตของพระอรหันต์ถูกไหมรูปาวจรจิตก็เป็นจิตที่ไม่มีราคะถึงบอกว่าถ้าไม่รู้อภิธรรมหมวดจิตตานุปัสสนากำหนดยากครับเพราะเรายังรู้จิตไม่ครบรู้ตัวละครไม่ครบเลย
ค่ะ อืม
พอรู้ตัวละครไม่ครบไปดูจิต บางตัวเป็นผู้ร้ายเราก็นึกว่าเป็นพระเอก เราก็ไปคบค้าสมาคมกับเขาบางตัวเป็นพระเอกเรานึกว่าเป็นผู้ร้ายเราก็ไปผลักไสไล่ส่งเขาฉะนั้นอรรถกถาท่านถึงบอกว่าต้องรู้ให้ละเอียดเรื่องจิตตานุปัสสนา
อืมค่ะเพราะฉะนั้นเท่ากับว่าจริงๆแล้วก็ถ้ามีความรู้ก็ควรจะกำหนดลงให้ถึงชนิดของโลภะ8 ด้วย
ใช่ใช่สมัยผมเรียนอภิธรรมนะคุณกิ๊กผมกินก๋วยเตี๋ยวเนี่ยผมก็ดูเลยในโลภะดวงไหนอยู่เนี่ยที่กิน
โอ้
ใช่ไหมสมมติเป็นก๋วยเตี๋ยวที่เราชอบเนาะ ก็โลภะโสมนัสแน่นอนถูกไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
มันก็เป็น4ดวงบนนะโลภะดวงที่1ถึง4ใช่ไหม แต่มีความเห็นผิดประกอบไหมก็ไม่ได้เห็นผิดอะไรนะเราก็ไม่ได้กินด้วยการทุจริตอะไรใครแล้วเราก็กำหนดดูเย็นร้อนอ่อนแข็งหย่อนตึงเนาะก๋วยเตี๋ยว กระแทกปากเราก็รู้นิ่มน้ำซุปร้อนเราก็รู้ร้อนแล้วก็เห็นเป็นธาตุฉะนั้นก็มั่นใจว่าเป็นทิฏฐิคตวิปยุต แต่มีใครชวนกินก๋วยเตี๋ยวไหมไม่มีฉะนั้นกินด้วยโลภะดวงที่3ก็รู้ได้นี่ฮะไม่เห็นเป็นไรเลยใช่ไหมครับ
อืม เพราะฉะนั้นถ้ามีความรู้ก็สามารถกำหนดแบบที่อาจารย์สอนได้
ใช่ท่านถึงบอกว่าปริยัติมันต้องสำคัญไงถ้าเราไม่รู้ปริยัติมันก็ปฏิบัติมันก็คับแคบ นะครับ
ค่ะ
ปฏิเวทก็จะเกิดได้ยาก
ค่ะ เออ อาจารย์คะกิ๊กขอโทษทีค่ะบังเอิญมีอะไรบางอย่าง
ครับผม
มานิดนึงค่ะกิ๊กไม่แน่ใจ which this object is clothing item กิ๊กเดี๋ยวกิ๊กขอปิดไปก่อนนะคะเดี๋ยวเอ๊ะแล้ว
ครับผม
ต้องทำเขาบอกว่าเดี๋ยวนะคะ inactive during your current to continue your current เอ๊ะเรากิ๊กต้องทำยังไงล่ะ เขาให้กิ๊กกด เดี๋ยวนะคะอาจารย์คะ verify
อือฮึ เดี๋ยวมันจะดับไปไหมครับ
เนี่ยค่ะหนูเดี๋ยวนะคะอาจารย์กิ๊กไม่แน่ใจเพราะกิ๊กกดปกติเขาจะมีเหมือน puzzle ขึ้นมาให้กดแต่อันนี้เหมือนเขาให้กด
เราไม่ต้องไปยุ่งมันได้ไหมฮะหรือเขาบังคับให้เราต้องกดฮะ
เหมือนเขาบังคับให้ต้องกดเลยค่ะอาจารย์คะ
ลองดูก็ได้ครับหลุดเราก็เข้าใหม่ก็ได้ครับ
ใช่ค่ะอาจารย์สงสัยอาจารย์ค่ะถ้าอย่างนั้นหนูขออนุญาตลงก่อนได้ไหมคะเดี๋ยวลงก่อนแล้วก็เดี๋ยวหนูขึ้นใหม่ได้ไหมคะอาจารย์เพราะว่าหนูกดแล้วมันเดี๋ยวหนูขออนุญาตถ่ายรูปเอาไว้ให้น้องแอดมินเดี๋ยวอีกสัก5 นาทีได้ไหมคะอาจารย์เดี๋ยวหนูขออนุญาตขึ้นใหม่ได้ไหมคะอาจารย์ค่ะเพราะตอนนี้หน้าจอหนูมันมืดค่ะ
ได้ครับไม่เป็นปัญหาครับ อ๋อเหรอครับหน้าจอมันดับไปเลยเหรอครับ
ใช่ มันมืดไปแล้วมันก็ไม่สามารถจะแบบว่าทำอะไรต่อได้
ทำอะไรได้
ใช่ค่ะอาจารย์
อ๋อได้ครับไม่มีปัญหา